นี่เป็นภาพขบวนรถแห่ค่ะนี่เห็นมาไกลๆแล้วเนี่ยนะคะรถแห่มาลัยข้าวตอกของชาวตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรค่ะเขาแห่ไปตามถนนในเขตเทศบาลตำบลฟ้าหยาดเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะคะประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกนี้ยึดถือปฏิบัติและสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะจะนำมาลัยข้าวตอกไปถวายพระเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันมาฆบูชานะคะชาวบ้านในชุมชนก็จะพากันนำมาลัยข้าวตอกที่ทำขึ้นเองอย่างสวยงามมาร่วมในขบวนแห่ด้วยโดยเจ้าของก็จะใช้ไม้ไผ่ลำยาวยกหรือว่าชูมาลัยให้สูงขึ้นจากพื้นดินจะไม่ให้ห้อยติดพื้นแล้วทำเป็นขบวนใหญ่ต้องทำสวยงามยกขึ้นแบบนี้เลยค่ะปีนี้ก็มีขบวนแห่มาลัยข้าวตอกจากชุมชนต่างๆในเขตตำบลฟ้าหยาดแล้วก็ทุกตำบลเลยในเขตอำเภอมหาชนะชัยส่งมาร่วมในขบวนแห่นะคะจำนวน ยี่สิบ ขบวนด้วยกันแต่ละขบวนก็กำหนดผู้เข้าร่วมขบวนต้องไม่เกิน ยี่สิบ คนนะคะต้องเว้นระยะห่างสิคะต้องกำหนดคนจำกัดคนกันหน่อยแล้วก็ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด
ครับ
สิบเก้า ด้วยค่ะ
จากนั้นครับก็จะนำมาลัยข้าวตอกนะฮะมาถวายพระแล้วก็แขวนไว้ในศาลาการเปรียญ วัดหอก่งอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ จนถึงวันแรมแปดค่ำเดือนหกซึ่งก็เป็นวันอัฐมีบูชาเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวงมาลัยข้าวตอกก็จะถูกปลดลงมานะครับให้เป็นอาหารของปลาและสัตว์น้ำชนิดอื่นๆต่อไปด้วยนะครับ